สูงอายุกลัวกระดูกพรุน อยากเสริมแคลเซียมจากธรรมชาติ ให้ทานผัก สาม อย่างนี้ครับ ฟังดีๆนะฮะ อย่างที่หนึ่ง คะน้า อย่างที่สอง ผักกาดขาว และอย่างที่สาม บรอกโคลี สามอย่างนี้เป็นสามอย่างที่ไม่ได้หายากเลยนะฮะ แต่คะน้าเนี่ยท่านต้องระวังดีๆ เพราะว่ามันมีสารเคมีปนอยู่เยอะ ซื้อมาแล้วต้องเลือกดีๆนะฮะ แล้วพอมาที่บ้านปุ๊บเนี่ยก็จะต้องล้างดีๆ การล้างแบบน้ำผ่านเนี่ยมหิดลเขาบอกเลยว่ามันเป็นวิธีการล้างผักที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องปรุงให้สุกด้วย ผักเหล่านี้เนี่ยข้อดีนอกเหนือจากแคลเซียมเนี่ยก็คือมีใยอาหาร มีวิตามินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินเค รวมไปถึงพวกสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะฮะ อันนี้นอกจากนั้นเนี่ยจะเอาแคลเซียมเข้าร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะต้องมีอีกสองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือวิตามินดี วิตามินดีเนี่ยจากธรรมชาติเลยนะฮะ ง่ายๆคือให้เราโดนแดดซะนะฮะ มันก็จะทำให้เซลล์ผิวหนังอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ โดนกระตุ้นนะฮะ แล้วก็ไปส่งผลถึงเรื่องของการดูดซึมแคลเซียม ถ้าเกิดสมมุติว่าวิตามินดีในอาหารนะฮะ ก็ให้ดูว่าต้องเป็นปลาที่มีไขมัน เช่นปลาแซลมอนนะฮะ แต่ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็ไปเน้นปลาทูซะ ปลาทูนี่ก็มีโอเมก้าสามเยอะพอๆกันเลยนะฮะ ต่อไปครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องหาทานนะฮะ ก็คือแมกนีเซียม เพราะว่าแมกนีเซียมก็จะเป็นตัวที่ช่วยนำแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายได้ด้วยเช่นกัน แมกนีเซียมเนี่ยในอาหารนะฮะมีอยู่ในข้าวกล้อง ถั่วงานะฮะ ปลาแซลมอนเช่นกัน และผักก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคะน้าและบรอกโคลีก็มีแมกนีเซียมด้วย และสุดท้ายผลไม้นะฮะ ตัวอย่างที่มีแมกนีเซียมสูงก็คือกล้วยนั่นเอง ทั้งสามประเภทนะฮะ คะน้า ผักกาดขาว บรอกโคลี เป็นแหล่งแคลเซียมที่เราสามารถหาทานได้จากธรรมชาติ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้อาหารเสริมมากมาย ฉะนั้นลองดูนะครับ แต่ทางที่ดี ให้หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่าทานอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำกันมากเกินไป ด้วยความปรารถนาดีจากใส่ใจกินอยู่เป็น สวัสดีครับ